สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถเบนซ์นะครับ c200 Kompressor ปี สองพันเก้า คันนี้นะครับบอกได้เลยนะครับว่าสวยงามมากๆครับ เป็นรถมือเดียวซื้อสดออกห้างป้ายแดงมาเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเล่มด้วยนะครับ วิ่งเพียง หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยครับ แล้วที่สำคัญได้สีพิเศษด้วยนะครับ เป็นสีเทานกพิราบแบบนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่นะครับตัวรถ c200 Kompressor ปี สองพันเก้า อย่างที่ผมบอกไว้ว่าคันนี้เป็นรถมือเดียวซื้อสดออกห้างป้ายแดงมาเลยนะครับ เล่มเขาสวยงามมากๆนะครับ สีเขานะครับก็เป็นสีเทานกพิราบนะครับ ได้เดิมจากโรงงานทั้งคันเลยนะครับ สีเทาสวยๆแบบนี้นะครับ เป็นเทาพิเศษนะครับ หายากมากๆในตลาดนะครับ เพราะว่าปกติจะเป็นสีดำแล้วก็สีบรอนซ์เงินซะส่วนใหญ่นะครับ แต่คันนี้ได้สีเทาพิเศษสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นโฉม w สองศูนย์สี่ ตาเหี่ยวนั่นเองครับ ได้ตัวรถโครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับ รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอมาอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไฟหน้าเขานะครับก็เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์คู่หน้าเลยนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ กรอบโคมไฟใสๆครับ ไม่มีรอยแตกไม่มีแมลงเข้าเลยนะครับ กระจังด้านหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับดาวลอย สวยงามนะครับ กันชนด้านหน้าก็จะมีในส่วนของไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับ คันนี้ไฟติดครบทุกดวงนะครับ ตะแกรงหน้าไม่มีแตกหักนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับ หล่อเหลามากๆครับ ผมรับประกันเลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับ ได้โครงสร้างบอดี้เดิมทุกจุดนะครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวออกห้างซื้อสดมาตอนป้ายแดงเลยนะครับ ในราคา สามล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ใครได้ไปบอกได้เลยว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัวรถกันต่อดีกว่านะครับ ผมขอเริ่มที่ล้อและยางเลยนะครับ ล้อคันนี้นะครับก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ได้ขนาดขอบ สิบหก ครับ ได้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ อาจจะมีริ้วรอยของการขูดบ้างนะครับ นี่เล็กน้อยนะครับ แต่ไม่มีผลอะไรต่อการใช้งานนะครับ รัดคู่กับยางดันลอปนะครับ ขนาดไซส์ยาง สองสองห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับ ดอกยางยังมีนะครับ วิ่งได้อีกเยอะครับ ช่วงล่างผมการันตีเลยนะครับ ว่าคันนี้ firm มากๆนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีครับ กระจกมองข้างครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ได้บอดี้เดิมทุกจุดเลยนะครับ ขอบยางต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับรถจอดในร่มตลอดเลยนะครับ ขอบยางสวยงามมากๆนะครับ หลังคาไม่มีซีดจางด่างครับ หลังคาสวยงามนะครับ ได้สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ เป็นสีพิเศษนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านข้างตัวรถของเขานะครับ สวยเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังตัวรถกันต่อนะครับ ด้านหลังไฟท้ายเดิมสวยงามไม่มีรอยแตกหักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ได้ไฟเดิมจากโรงงานนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ kompressor ครับ โลโก้เบนซ์นะครับ แล้วก็โลโก้ c200 นั่นเองนะครับ โลโก้อยู่ครบไม่เคยถูกแกะนะครับ ป้ายทะเบียนนะครับ ก็ใช้ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ ให้ไปด้วยครับ แล้วคันนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ ถอยหลังได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับ กันชนด้านหลังครับ ก็สวยงามครับ สีสันคันนี้นะครับผมให้เลยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สีสันสวยงามมากๆ ได้โครงสร้างเดิมตัวรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับ นี่นะครับด้านท้ายใหญ่โตนะครับ w สองศูนย์สี่ สวยงามเลยนะครับสักหลาดเดิมๆสวยงามไม่มีฉีกขาดนะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เปิดขึ้นมาครับ นี่ก็จะมียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบหมดเลยนะครับ อุปกรณ์คันนี้ครบครันแน่นอนนะครับ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างเดิมสวยงามเม็ดอาร์คคมๆกลมๆทุกจุดเลยนะครับ นี่นะครับเม็ดอาร์ค คมกลมสวยแบบนี้เลยนะครับ ได้โครงสร้าง body เดิมแน่นอนนะครับ ฝาท้ายก็สวยงามเช่นกันนะครับ นี่ซีลกาวเดิมจากโรงงานนะครับ จิกไปนะครับ ต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ ซีลกาวเดิมสวยๆเลยนะครับ สักหลาดเดิมอยู่ครบมาพร้อมกับไม้กั้นฉุกเฉินนะครับ ขอบยางนะครับ ไม่มีแตกกร่อนนะครับ ขอบยางสวยๆเลยนะครับ เนียนๆทุกจุดนะครับ รถจอดในร่มตลอดนะครับ ฝั่งด้านขวาก็เนียนเช่นกันนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในตัวรถคันนี้กันต่อดีกว่าครับ ไปเลยครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ภายในตัวรถนะครับ ก็เป็นสีขาวนวลแบบนี้นะครับ เบาะเขาก็เป็นเบาะหนังเดิมจากโรงงานนะครับ อันนี้คือเบาะโรงงานตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ สวยงามมากๆครับ ไม่มีรอยยับใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝั่งคนนั่งก็เช่นกันนะครับ ฝั่งคนนั่งสวยๆเลยนะครับ เบาะเนียนๆไม่มีฉีกขาดเลยครับ คันนี้เนียนทุกจุดแน่นอนนะครับ แผงข้างประตูก็สวยงามเช่นกันนะครับ จะเล่นด้วย piano black แบบนี้นะครับ สวยๆนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ แบบแปดทิศทางครับ มี memory อีกถึง สาม ตำแหน่งนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ ปุ่มอยู่ครบไม่มีลอกครับ เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ นี่ โครงสร้างครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆสวยๆเลยนะครับ เอานิ้วลูบไปไม่มีสักเลยนะครับ รถไม่เคยผ่านการทำสีมานะครับ ในส่วนของโครงสร้างตัวรถนะครับ สวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวน็อตนะครับ ก็สวยงามเช่นกันนะครับ ไม่มีการรื้อถอดนะครับ scuff plate ครับ อยู่ครบหมดเลยครับ พลาสติกยังไม่ได้ดึงเลยนะครับ นี่ ใหม่ๆเลยครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ตัวน็อตก็ยังสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขนะครับนี่ครับ ให้ดูเลยนะครับ ตามนิ้วผมครับ ทางด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ ตัวน็อตสวยงามมากๆครับ เพจ ดับเบิลยู ดี ดี สองศูนย์สี่ ตรงรุ่นอยู่ครบเลยครับ หลักๆคันนี้นะครับ ผมกล้าการันตีครับว่าสวยเลยนะครับ รถมือเดียวซื้อสดมานะครับ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ แล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทรถคันนี้กันเลยดีกว่าครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ มีสองดอกนะครับ มาฟังเสียงเครื่องยนต์ครับ นี่ครับ สตาร์ทที่เดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ของเขานะครับ อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน กิโลนะครับ การันตีครับ ไมล์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ เพราะรถเพิ่งเข้าศูนย์ service มาด้วยนะครับ เอาไปใช้งานกันต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับ คันนี้ service ให้ครบพร้อมใช้นะครับ รถเข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ กรอบเรือนไมล์ก็สวยๆใสๆนะครับ คอนโซลด้านหน้าสวยงามแบบนี้เลยนะครับ เนียนๆทุกจุดนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเล่มกันนิดนึงนะครับ คู่มืออยู่ครบหมดเลยนะครับ นี่คู่มืออยู่ครบตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับ ในส่วนของคู่มือครับ นี่นะครับ เล่มครับ ผมให้ดูเลย ตัวรถนะครับซื้อสดมานะครับ ไม่มีชื่อของไฟแนนซ์เลยนะครับ เพราะว่าปกติตอนป้ายแดงนะครับ เขาจะต้องซื้อผ่านไฟแนนซ์กันก่อนครับ แต่คันนี้ซื้อสดมาเลย สามล้านกว่าบาทนะครับ นี่ครับ เป็นรถมือเดียวนะครับ เล่มสวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูหน้า สิบแปด กันนิดนึงนะครับ ภาษีนะครับ หมด ยี่สิบสี่ กันยายน สองห้าหกแปด ครับ เอาไปวิ่งกันอีกยาวๆนะครับ นี่หน้า สิบแปด สวยๆเลยนะครับ หน้า สิบแปด สะอาดมากๆนะครับ เอกสารคันนี้ครบพร้อมโอนนะครับ ได้เล่มสวยๆแบบนี้ไว้ครอบครองนะครับ หายากเลยนะครับ คอนโซลด้านหน้ากรอบก็ยังสวยๆนะครับ ช่องแอร์สวยงามไม่มีฟันหักฟันหลอนะครับ ข้างบนก็จะเป็นในส่วนของวิทยุนะครับ แต่ตรงนี้ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเขาได้ทำวิทยุมาใหม่นั่นเองนะครับ เปลี่ยนกรอบเลยครับ ไปติดของ Pioneer มาให้นะครับ อันนี้ก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เพราะว่าตัวรถเดิมนะครับ ไม่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แต่คันนี้นะครับ เจ้าของเก่าเขาเปลี่ยนวิทยุมาให้นะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของกล้องหลังให้ด้วยนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ครับ นี่มีเส้นบอกระยะชัดเจนครับ เครื่องเสียงอย่างดีแน่นอนครับ ถัดมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นปุ่มควบคุมแอร์นะครับ เป็น Dual Zone แยกอิสระซ้ายขวาแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันนะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของที่ใส่ของเล็กน้อยที่จุดบุหรี่ให้สปริงใช้งานได้ทั้งหมดครับ แล้วในส่วนของคันเกียร์ครับ เกียร์คันนี้นะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ห้า สปีดครับ หัวเกียร์สวยๆเลยนะครับ เนียนๆนะครับ ถุงเกียร์ก็สวยงามเช่นกันนะครับ มีโหมดการขับขี่ สอง โหมดนะครับ โหมด C และโหมด S นะครับ อยากประหยัดก็ C อยากแรงก็ S ได้ตามใจชอบเลยนะครับ ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นที่วางแก้วนะครับ มีช่องปิดให้สวยงามแบบนี้นะครับ ที่เท้าแขนเนียนๆนะครับ เปิดมามีที่ใส่ของให้เล็กน้อยนะครับ คันนี้นะผมแจ้งไว้ก่อนนะครับ ยังไม่ได้จัดการนำสปาเลยนะครับ แต่เดี๋ยวจัดการนำสปาให้นะครับ สภาพใหม่ๆยังสวยขนาดนี้เลยนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันสองฝั่ง สี่ก้านหนังพวงมาลัยสวยๆเนียนๆคมๆทุกจุดเลยนะครับ หนังพวงมาลัยสวยงามมากๆครับ ด้านบนก็จะมีก้าน cruise control นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นก้านไฟเลี้ยวนะครับ ด้านล่างสุดก็จะเป็นที่ปรับพวงมาลัยแบบไฟฟ้านั่นเองนะครับ ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เสา A เสา B ครับ นี่เนียนๆทุกจุดนะครับ เสา A เสา B ครับ หลังคาตึงๆเนียนๆไม่มีหย่อนไม่มีย้อยนะครับ หลังคาตึงๆเลยครับ ม่านบังแดดเปิดมามีไฟติดให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเลยนะครับ ใหม่ๆเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ ระบบภายในทุกอย่างพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ไฟติดครบทุกดวง เครื่องเกียร์ช่วงล่างปกติครับ เซอร์วิสครบพร้อมใช้เข้าศูนย์ทุกระยะครับ ใครได้ไปคุ้มค่ามากๆครับ แล้วเดี๋ยวเราไปต่อที่ด้านหลังกันดีกว่าครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ เบาะหนังเนียนๆสวยๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของเบาะหนังครับ ด้านหลังไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับ มอกยังสวยชัดแบบนี้ไม่มีลอกเลยนะครับ ตัวรถสวยงามมากๆเลยนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับพรมให้ด้วยทั้งคันแบบนี้นะครับ ผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ ขาผมเหลือเยอะเลยนะครับ หัวผมก็เลยเยอะเช่นกันนะครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้ ไม่มีหย่อนไม่มีย้อยนะครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้ก็ยังสวยๆแบบนี้นะครับ ที่เท้าแขนครับ นี่ สวยงามเรียบเนียนนะครับ มาพร้อมกับที่วางแก้วอีกสองใบครับ สปริงใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เนียนๆทุกจุดนะครับ แล้วด้านหลังก็จะมีในส่วนของช่องแอร์ให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับที่ชาร์จ power outlet อีก สิบสอง โวลต์ให้นะครับ ด้านหลังนะครับค่อนข้างนั่งสบายเลยครับ วิ่งทางใกล้ทางไกลไม่มีเมื่อยแน่นอนนะครับ ด้านหลังคือหลับได้เลยนะครับ body seat ก็ไม่ได้เล็กมากนะครับ ขาผมครับได้อีกเยอะนะครับ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ก็ยังนั่งสบายนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้กันต่อครับไปครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองเจ็ดหนึ่ง kompressor นะครับ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดเลยนะครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าม้านะครับ บอกได้เลยว่าแรงเลยนะครับ และอัตราการบริโภคน้ำมันอยู่ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้นะครับ ไม่มีเยิ้มซึมนะครับ อาจจะมีคราบสิ่งสกปรกไปบ้างนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมยังไม่ได้จัดการนำสปานะครับ แต่เดี๋ยวจัดการสปาให้แน่นอนนะครับ นี่นะครับให้ดูสภาพสดๆเร็วๆกันก่อนเลยนะครับ ตัวรถเขาสวยงามมากๆนะครับ ห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้นะครับ เอาไปวิ่งกันต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับ โครงสร้างก็สวยๆนะครับ ตัวน็อตนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ นี่นะครับ ตัวน็อตได้โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆสวยๆนะครับ ฝากระโปรงครับ ก็ไม่เคยมีการรื้อถอดนะครับ ฝากระโปรงสวยๆแบบนี้นะครับ คันหน้าก็เป็นคันหน้าเดิมเช่นกันนะครับ มกเดิมอยู่ครบชัดเจนหมดนะครับ ฝั่งด้านขวาตัวน็อตสวยงามนะครับ ไม่มีการรื้อถอดครับ ฝากระโปรงสวยๆเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนครับยังอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับ แผ่นกันความร้อนเดิมสวยงามนะครับ คันนี้นะผมกล้าการันตีครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานทันทีครับ เพราะว่ารถคันนี้นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะครับ แล้วเพิ่งเข้าศูนย์มาด้วยนะครับ เอาไปวิ่งใช้งานกันต่อยาวๆได้เลยนะครับ มือเดียวออกห้างป้ายแดง สวยๆเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันเลยครับไปครับ เอาละครับ เรามาทดลองการขับ c สองร้อย Kompressor คันนี้กันเลยนะครับ ไปครับ เหยียบติดเท้าแน่นอนนะครับ นี่ครับ รอบเครื่องรอบเกียร์นิ่งๆนะครับ เกียร์เข้าชิดทุกเกียร์ไม่มีกระตุกแน่นอนครับ รถผ่านการ service มาโดยตลอดนะครับ เข้าศูนย์ทุกระยะเลยนะครับ นี่ครับ เหยียบมาเลยครับ ผมใช้ความเร็ว แปดสิบ ช่วงเข้าโค้งนะครับ อยากให้ดูช่วงล่างครับ นิ่งๆเนียนๆเลยนะครับ รถไม่มีส่ายไม่มีโยนแน่นอนนะครับ ขับขี่ค่อนข้างดีมากครับ นี่นะครับ ความเร็ว เก้าสิบ นะครับ ระหว่างเทโค้งเมื่อกี้ครับ ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ว่ารถคันนี้ขับขี่ดีจริงๆครับ ได้สีพิเศษด้วยเข้าศูนย์ทุกระยะรถมือเดียวอีกต่างหากนะครับ มาครับเร่งแซงครับ kick down ไปครับ รอยต่อของสะพานแทบไม่รู้สึกเลยนะครับ ช่วงล่างก็นุ่มๆ firm ๆนะครับ ดีมากๆครับ ตัวรถขับได้ค่อนข้างมั่นใจเลยนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างคันนี้ firm ๆครับ เพราะว่าไมล์เขาน้อยมากนะครับ ไมล์เพียงแค่แสนสามนั่นเองนะครับ แล้วผ่านการ service มาโดยตลอดนะครับ รถเจ้าของเก่าเขารักมากเลยนะครับ ซื้อสดมาตอนนั้นนะครับ สามล้านกว่าบาทนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่สามแสนกว่าบาทแล้วเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกราคาตอนช่วงท้ายนะครับ เดี๋ยวเราลองรถกันให้ดูกันก่อนนะครับ แล้วดูระบบเบรกของเขาครับ ตะกี้คันข้างหน้าเบรกกระทันหันนะครับ เบรกเอาอยู่เลยนะครับ ผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ หกสิบ เมื่อสักครู่นะครับ ผ้าเบรกยังใหม่ๆหนาๆอยู่เลยนะครับ ตัวรถขับขี่ดีมากนะครับ ไฟเลี้ยวทุกอย่างนะครับ ใช้งานได้ปกติทั้งหมดครับ มาครับ เราลองกระแทกคันเร่งดูนิดนึงนะครับ ดูครับ หลังติดเบาะเลยนะครับ โอ้โห ขับขี่ดีจริงครับสำหรับคันนี้ครับ เพราะไมล์เขาน้อยมากๆนะครับ รถปี สองพันเก้า ไมล์เพียงแค่แสนสามเท่านั้นนะครับ ผมจะรับประกันในส่วนของไมล์แท้ให้เลยนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะเครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีนะครับ คันนี้ไม่มีที่ติเลยนะครับ เอาไปวิ่งกันต่อแบบยาวๆได้ครับ แล้วก็ได้สีพิเศษโครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ มาครับ เร่งแซงกันหน่อยครับ จังหวะขึ้นเขาเร็วมากเลยนะครับ แป๊บเดียวร้อยกว่าแล้วนะครับ ร้อยสิบครับ ดูครับ จังหวะเร่งแซงคือเหยียบมาเลยครับ ถ้ารถไม่ดีจริงผมไม่กล้าอัดแบบนี้ให้ดูแน่นอนนะครับ ผมคนนึงนะครับที่เป็นคนขับรถค่อนข้างเร็วนะครับ แต่ก็มั่นใจได้นะครับ เพราะว่าระวังตลอดครับ เพราะฉะนั้นแล้วรถทุกคันจะรู้หมดนะครับว่าดีหรือไม่ดีครับ เราจะไม่มานั่งกักกันอย่างแน่นอนนะครับ ตอนนี้ผมใช้ความเร็วอยู่ประมาณ เก้าสิบ เกือบร้อยนะครับ เราต้องเลี้ยวซ้ายทางข้างหน้านะครับ ดูระบบเบรกของเขานะครับ เก้าสิบ นี่นะครับ แปดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ ครับ เบรกหนึบมากครับ มาครับ ลองความเร็วกันหน่อยครับ สาม สอง หนึ่ง ไปเลยครับ ในซอยอาจจะลองได้ในระยะสั้นๆนะครับ เพราะว่ารถเขาค่อนข้างเยอะครับ แต่ดูครับ แป๊บเดียวนะครับ ข้ามร้อยไปแล้วครับ รถขับขี่ดีเลยนะครับ รอยต่อของถนนไม่เรียบก็ไม่รู้สึกเลยนะครับ ช่วงล่างก็ firm ครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในเรื่องของราคากันดีกว่านะครับ ว่าคันนี้ผมขายอยู่ที่เท่าไหร่ไปฟังกันเลยครับ ในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคานี้นะครับโอนฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับ สมัยป้ายแดงอยู่ประมาณ สามล้านกว่าบาทเลยนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน แล้วเท่านั้นนะครับ ได้รถมือเดียวออกห้างซื้อสดมานะครับ สภาพสวยๆกิ๊บๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ เพิ่งออกจากศูนย์เบนซ์ป้ายแดงมาด้วยนะครับ แล้วในบริการหลังการขายนะครับ ผมก็มีอู่ในเครือให้ด้วยนะครับทำแต่รถเบนซ์อย่างแน่นอนนะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติม อยากจะสวิตตรงไหนเพิ่มก็สามารถบอกได้เลยนะครับ ดูแลให้อย่างแน่นอนนะครับ ภาษีนะครับ อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ สองห้าหกแปด เดือน กันยายนวันที่ ยี่สิบสี่ นะครับ เอาไปวิ่งกันต่อแบบยาวๆได้เลยนะครับ ได้สีพิเศษสวยๆแบบนี้นะครับ ไว้ใช้งานคุ้มค่ามากๆนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอฝากเจ้า c200 คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ